กดอัดยังวะ โอเค เฮ้ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม sausage man ว้าว วันนี้เราจะมาโซโล่แรงให้ทุกคนดู ถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องรอ ไปเลย เนี่ย เออ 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 ดึง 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 เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินแอร์ไลน์ ถ้าท่านไม่ตาย แสดงว่าท่านไม่ใช่คน กรุณาล็อกเข็มขัดให้ดี ก่อนที่ท่านจะปลิวออกจากกระจก เพราะว่ามันเก่ามาก แต่ไม่เป็นไร เราเน้นการใช้งาน ไม่เน้นภาพลักษณ์ ถ้าใครพร้อมแล้ว ถือร่มชูชีพแล้วก็เปิดประตูกระโดดลงไปได้เลย เราจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว อะไรวะ ไม่ มาดูกันว่าวัยรุ่น FF เล่นเกมไส้กรอกมันจะเป็นยังไง เกม FF นี่ล็อกเป้าให้นะ แต่ว่าเกมนี้มันไม่ล็อกเป้าให้ เราต้องใช้ความสามารถของเราเองเว้ย โอเค เปิดประตู เก็บของ ผ้าพันแผล ปืนพก เออ ไหนว่าปืนจริงๆ ปืนจริงๆอยู่ไหน อุ้ย มีปลาด้วย โอ้โห ไส้กรอกไม่ได้กินเลยเหรอเนี่ยไส้กรอกกินปลา เงียบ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 โอ้ยนี่ไงปืน ทอมสัน ทอมสันใช่ป่ะ เออ ถ้าผิดขอโทษด้วยนะ ไม่รู้อ่ะ บัมชาก่อ เออ โอ้ย เลโซนอ โอ้ย โอ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าตกใส่หัวคอยเด้อ เออ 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 ไผยิง ไผยิง แป๊บนึง กูขอเข้าเฮือนก่อน แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เลโซซิโตโก แป๊บนึง โอเค มึงมา กูพร้อมแล้ว บอสเป็นบอ เออ บอส นี่ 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 โดนทุกดอก เป็นไงล่ะมึง ทุกคน ตอนนี้เขาโดนลอบโจมตี เนี่ย เป็นไงล่ะ ดึง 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 โอ้ รำคาญ โอ้ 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 ไปแล้ว มันใช้ยังไงวะ อะไรวะเนี่ย ไปแล้วพี่น้อง เอ๊ะ อุ้ย มีไอสวอนะ อุ้ย อะไรอะ ระเบิดเหรอ ตาย เอ้า ไม่ใช่ มันคือระเบิดควันนะฮะ โอ้โห งามงาม ทางกันจอ หุย หุย ตัวอีหยังนะทุกคน ตัวยัง ตัวยัง อันสีเหลืองๆนะ ตัวอีหยังวะ โห ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูป ทำปกคลิป ทำปกคลิป โอ้ยทำไมน่ารักจังเนี่ย โอ้โห ดูสิแก้มแดงด้วย แบบนี้ต้องถ่ายรูปทำปกคลิปแล้ว แป๊บหนึ่งวัยรุ่น วัยรุ่นมึงกะหันหน้ามาหากูเนี่ย มาถ่ายตรงนี้ก็ได้ เจอ โอ้ย ต้นไม้เวนเอ้ย ตรงนี้ก็ได้ เจอ เจอ โอ้ย อีหยังนี่ มึงบ่ให้กูถ่ายรูปแม่นบ่เนี่ย หุย หุย มีของนำ เสร็จกู กูฆ่ามึงเบิดแท้ มึงเจอกู บ่ต้องให้ เจ็บนิดเดียว มึงตาย อู้ ตัวแม่มันมีของหลายๆ เออ อุ้ย ใครขี่รถต๊อกๆมาหากูเนี่ย ฮึ ฮึ ใช่วะ ใช่วะ โอ้ย โอ้ย บักห่ามึง โอ้ย โอ้ย ตกใจหมดเลย มึงลงมาได้ไงเนี่ย เป็นลิงเหรอ อุ้ย เออ เอา อุ้ย หู หู มันเป็นสปริงตัวนี้ เยี่ย หู กูเท่แท้บัดนี้ฮึ เกมนี้คือม่วนแท้บัดนี้ ผู้ใดอยากเล่นนำแอดมาเด้อ แอดมาเด้อ ไม่มีเพื่อนเล่น ไปแล้ว หาขาคนแล้ว ชีวิตวิถีนักเลงว่ะทุกคน อีกนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ มียานำ เออ ไผยิงกู บอสยิงกู มึงมา นี่ นี่ โดนทุกนัดกูบอกเลย นี่ มึงมา มึงมา อุ้ย มันยิงกันอยู่ มันยิงกันอยู่ ร้อย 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 ตาย มึงไล่ต่อไป บ่ต้องมากินคนลน คนลน มึงตายแน่นอน ไม่ ยังไงล่ะ หาคนต่อ อย่าขาคนวะ ขอสัก10 คิวอะไรเงี้ย ลุมเลย เออ แป๊บนึง แป๊บนึง กูขอตั้งหลักก่อน เออ หามึง
Marking target location.
มือกูถือยังบ่เนี่ย เอาดิ ดิ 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 อย่ามาวิ่งกับใกล้พี่นะน้อง พี่โหดนะ ขนาดลมพี่ยังยิง มึงก็ไม่เหลือ ฮะ ตัวเดียวมันกระจอกว่ะ ขอโดนลุมสัก10ตัวอะไรเงี้ย เออ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว โอ้มันคือแลนตาฮักแถวอ่ะ นะ จุกจิกจุกจิกจุกจิกโอ้ ท้องฟ้าคือเป็นสีแดง อีหยังขีดๆนะ ฮะ แอร์ดรอป ฮะ หมองนี้คือเป็นตาย่านเหรอวะ แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ มังกร ดู มังกรลับ โห เออ เอากูสิยิงไข่มังกร ฮึ อือฮึฮึ ฮึ บ่ถือจักนัด แม็กหนึ่งโอ้กูท้อเด้ มึงมามึงมา กูพร้อมแล้วกูฟอร์มมาเออตะกี้กูวอร์ม เป็นไงล่ะมึง โอ้ย ไหนวะ คนเฮียไปซะวะ เออนั่นไงนั่นไงเพิ่งพูดถึง มาบอกบอสหน่อย เจโก นี่8คิว พี่ขออีก2คิว มาเด เดี๋ยวกูเติมเลือดก่อน แป๊บนึงเด้อขอเวลานอก มันแรงมันมีลมนำ เห็นปะ ของไม่เห็นจะดีเลย เราจะไปดูน้องมังกร มันสามารถทะลุไข่ออกมาได้ไหมวะ เห็นเขาขี่มังกรกัน นี่ปกคลิป ดึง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  ดึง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 เออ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 บักฮามึงบักฮามึง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูขอตั้งหลักก่อน มาสิมา หมวกแตก นี่มา มา มาสินี่เจอลูกซองกูเออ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 โอ้ลอกลอกลอกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฮามึง บอส บอสกูก็ย่านได้จังหวะนี้มา มึงอยู่ไสมาให้กูขาเลย ใช่นี่บ่มึงนี่บอกนี่เรียบร้อย9คิว มาอีกคิวหนึ่งอีกคิวหนึ่ง โอ้มองนี้มันมุดเข้าไปไว้เนาะเสียดายจัง บักพากทางยางมึงแป๊บนึงกูรีก่อน มาทำเป็นกลิ้งมาหากูนี่ ตายไปซะอู้มันไม่ใช่บอทนะเนี่ยทุกคนมันมีลูกตาขึ้นตะเกีย ใช่ไหมวะใช่ใช่เราโหดมากเราโหดมาก มา อีก2ตัวเว้ย ได้10คิวแล้ว โอ้ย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  ผู้ใดยังผู้ใดยัง ผู้ใดยังอยู่ข้างหลัง นั่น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 มันขี่ตอกตอกมันขี่ตอกตอกกูรีกันกูรีกัน ใช่ปะ อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้บักฮามึงบักฮามึงนี่นี่ ฮาครัวมึงกูตกใจ ดึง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 ที่หนึ่งได้ไงวะ เอาละจบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดรูปกริ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้งกันด้วย